สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหญิงย้อย พาแซ่บ channel มาค่ะ วันนี้เรามากินมาม่าเกาหลีกัน นึกอยากกินนะคะ พอดีเดี๋ยวจะออกไปกินข้าว ประมาณสัก3 โมงเกือบ4 โมงนะคะ แต่นี่ก็เราก็มากินรองท้องกันก่อน นึกอยากกินมาม่าเกาหลีเพิ่งไปถอยมาเมื่อวาน ไปเหมามาม่ามานะคะ มากินกันเลยค่ะ มันก็ ห่อไม่ใหญ่นะคะ ห่อเล็กๆนะ เป็นก้อนกลมๆ กินรองท้องกัน พอดีผมเปียกเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ มากินกันเลยจ้า ถามว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดนะคะ เด็กๆ เด็กๆทานได้ บางคนเขาใส่ชีสด้วยใส่ลูกชิ้นใส่ผักนะคะ พอดีผักในตู้เย็นไม่มีนะคะ ก็กินเป็นแบบนี้เลย มาม่าเกาหลีกินแบบเกาหลี ดูแลนะ เดี๋ยวกระเด็นใส่เสื้อค่ะ เสื้อสีขาวด้วย ตอนนี้นะคะที่เห็นข่าวดังๆก็ตอนนี้ภาคเหนือนะคะ เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตอนนี้น้ำท่วมหนักมากนะคะ ก็มีทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยมีทั้งคนป่วยนะคะ แล้วก็มีสัตว์ต่างๆเงี้ยเห็นลอยน้ำมาเห็นในข่าวนะคะ ตอนนี้ก็สงสารทั้งคนสงสารทั้งสัตว์ด้วยนะ แต่ต่างคนก็ต้องต่างเอาชีวิตรอดนะคะ บางคนก็อุ้มน้องหมาออกมาด้วยอย่างเงี้ย เห็นแล้วแบบสงสาร อย่างเราเนี่ยฝนตกทุกวันจริงแต่ น้ำไม่ท่วมก็ดีมากแล้วค่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ มีส่งเงินไปช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้คอยให้กำลังใจ พวกหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ผมเปียก เป็นแบบแห้งแต่ว่า หญิงใส่น้ำแบบขลุกขลิก ไม่แห้งมากเกินไปนะ จะซื้อไดร์เป่าผมยังไม่ได้ซื้อเลย นั่งเป่าพัดลมไปก่อนปกติอาบน้ำแต่งหน้าผมก็แห้งพอดี อันนี้แต่งไปกินข้าวแต่งไปทานข้าวแบบเบาๆก่อน ถ้าแต่งทำงานอีกลุคนึงอันนี้แต่งแบบไปทานข้าวข้างนอกเงี้ยเบาๆ อร่อย ตอนนี้ร้านก็ยังไม่ได้เปิด เปิดก็เหมือนไม่มีคนนะคะ แล้วก็ กะว่าจะปิดปรับปรุง ทั้งสองร้าน สามร้านเลย ปิดปรับปรุงใหม่ ทำให้มันดูดีขึ้น ทำให้มันแบบ โอเค ทำให้มันแบบลูกค้าน่านั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวทำเสร็จเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หมดแล้ว ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ คลิปกินมาม่าเกาหลีนะคะ อร่อยไม่เผ็ดเด็กๆทานได้นะ ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ มันไม่เหมือนไอเผ็ดคูณ3คูณ4เผ็ดของอะไรนะมาม่ามาเลเซียนะ อันนี้เด็กๆทานได้อยู่ ใส่ไข่เพิ่มท็อปปิ้งด้วยไข่ด้วยลูกชิ้นหรือใส่ผักก็ได้นะคะ ค่ะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักนะคะ